Extract File ในวันนี้ผมมาตามคิวที่ผลัดไปหลายครั้งแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆในช่วงนี้ผมก็มีตัวหนึ่งจากภาคที่ไม่เคยทำมาก่อนที่อยากจะทำอยู่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าผมเลื่อนไปอีก เดี๋ยวก็จะไม่ได้ทำยานลำนี้กันพอดีนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขอเชิญทุกคนมารับชมยานรุ่นใหม่ของกองทัพ ZAFT กับเป้าหมายที่จะบรรลุสันติภาพแบบเดียวกับที่ Archangel เคยทำใน Minerva หลังจากสงครามระหว่างสหพันธ์กับแพลนในครั้งแรกจบลงไป ความสงบสุขก็กลับคืนสู่มนุษยชาติอีกครั้ง ถึงจะเป็นเช่นนั้น กองทัพและกองกำลังฝ่ายต่างๆ ก็ยังไม่วางอาวุธหรือว่าหยุดพัฒนาเทคโนโลยีในการรบใหม่ๆกันเลยนะครับ ต่างฝ่ายต่างเสริมกำลังการรบไว้ ภายใต้คำกล่าวต่อสาธารณชนว่าเพื่อการป้องกันตัวเอง แต่ว่าการพัฒนาอาวุธทั้งหมดก็อยู่ภายใต้สนธิสัญญายูนิอุสที่เซ็นกันในปี 72 โดยใจความสำคัญจะอยู่ในข้อ 6 7 และก็ 9 นั่นก็คือเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับนิวเคลียร์จะถูกห้ามใช้ทางการทหาร รวมไปถึงเทคโนโลยีมิราจคอลอยก็จะถูกห้ามใช้เช่นกัน และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ซึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศของราชอาณาจักรสแกนดิเนเวียเป็นผู้เสนอขึ้นมา นั่นก็คือให้มีการจำกัดจำนวนเรือรบ mobile suit และก็ mobile armor ที่แต่ละชาติสามารถครอบครองได้อย่างเข้มงวด ซึ่งการจำกัดนี้จะถูกกำหนดตามสัดส่วนทรัพยากรของแต่ละชาติ เช่นจำนวนประชากร หรือว่าผลผลิตทางเศรษฐกิจ ส่งผลให้แพลนที่มีเพียงกลุ่มคลัสเตอร์โคโลนีจำนวน 120 โคโลนีและแบ่งได้เพียง 12 sector หลัก มีพื้นที่ประมาณ 18,000 ตารางกิโลเมตร ซึ่งก็ใหญ่แค่ประมาณจังหวัดเชียงใหม่บ้านเราเท่านั้น และมีประชากรน้อยกว่าคนบนโลกเป็นอย่างมาก เพราะว่าโดนเหตุโศกนาฏกรรมวาเลนไทน์เลือดเข้าไปอีก อยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบทางการทหารอย่างมากเลยครับ ถึงอย่างนั้นกองทัพ ZAFT พวกเขาก็ได้ปรับตัว แล้วก็พัฒนากำลังรบด้วยการใช้วิทยาการใหม่ในช่วงปี 73 จนเกิดเป็นโครงการ Second Stage Series แผนการสร้าง mobile suit รุ่นใหม่ล่าสุด พร้อมกับยานรบที่รวมเอาเทคโนโลยีที่ต่อยอดมาจากช่วงสงครามเอาไว้ในโปรเจกต์นี้ทั้งหมด เพื่อให้กองทัพของพวกเขามีแสงยานุภาพเพียงพอที่จะสามารถต่อสู้กับภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ และนั่นก็คือความเป็นมาก่อนที่จะกลายมาเป็นยานรบสุดทรงพลัง คุมกำลังใหม่ของกองทัพ ZAFT Minerva กว่าจะเข้าเรื่องยานผมปูไปซะเยอะเลยนะครับ แต่ก็เพราะว่ามันเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ ZAFT มีหุ่นและก็ยานรบที่ทรงพลังเลยต้องขอเล่าสักนิดหน่อย ดังนั้นหลังจากนี้ก็มาดูรายละเอียดของยานลำนี้กันเลยนะครับ LHM-BB01 Minerva ยานรบประจันบานข้ามชั้นบรรยากาศรูปแบบปรับปรุงเฉพาะรุ่นล่าสุดของทางกองทัพ ZAFT และเป็นยานลำแรกที่สร้างขึ้นมานับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามครั้งก่อน มันถูกออกแบบขึ้นมาเป็นพิเศษ ให้มันสามารถทำงานร่วมกับ mobile suit และก็ยานสนับสนุนต่างๆ ในโครงการ Second Stage Series ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และจากสนธิสัญญาจึงทำให้หุ่นรุ่นใหม่เหล่านี้ มีประสิทธิภาพที่สูง แต่ก็ติดปัญหาเรื่องพลังงาน ยานลำนี้จึงมาพร้อมกับระบบพิเศษอย่าง Deuterium Beam Energy Transfer System ระบบถ่ายโอนพลังงานที่สามารถชาร์จพลังงานให้แก่ mobile suit เหล่านี้ได้ในทันที รวมไปถึงตัวยานยังมาพร้อมกับโรงเก็บที่สามารถบรรจุ mobile suit ได้มากถึง 11 เครื่อง และคาตาเพาที่ซับซ้อน ซึ่งพัฒนามาเพื่อรองรับชิ้นส่วนของ ZGMF X56S Impulse Gundam หนึ่งใน mobile suit รุ่นใหม่ ที่ยานลำนี้ก็ออกแบบมาเพื่อสนับสนุนหุ่นตัวนี้โดยเฉพาะ เพราะตัวยานนอกจากจะมีคาตาเพาที่ 2 ตัว 2 ช่องหลักที่ด้านข้างแล้ว มันจะมีคาตาเพาเสริมขนาดเล็กที่ส่วนกลางสำหรับ Impulse ติดตั้งมาให้ด้วย ซึ่งนอกจากระบบการสนับสนุน mobile suit ทั้งหมดแล้ว ตัวยานยังมาพร้อมกับระบบและก็อาวุธสุดทรงพลัง ที่มีประสิทธิภาพสูงรุ่นใหม่ล่าสุดอีกมากมายครับ เริ่มตั้งแต่สะพานเดินเรือแบบ 2 ชั้น ที่ในสภาวะปกติ ลูกเรือจะปฏิบัติการในสะพานเดินเรือรูปแบบสังเกตการณ์หรือว่า observation bridge ซึ่งจะมีทัศนวิสัยที่กว้างสำหรับลูกเรือและกัปตัน และถ้าหากเข้าสู่สถานการณ์การรบสะพานเดินเรือจะสามารถเลื่อนลงไปภายใน กลายเป็นสะพานเดินเรือรบ หรือว่า combat bridge ที่มีขนาดเล็กกว่า แต่จะมีเกราะหนาล้อมรอบเพื่อป้องกันลูกเรือจากการโจมตีภายนอกได้ครับ พร้อมกับที่ตัวยานยังมาพร้อมกับอาวุธทำลายล้างสูงทั่วทั้งลำในทุกระยะการยิง ซึ่งใช้งานในการโจมตีได้ทุกสภาพแวดล้อม กับตัวยานยังมีความเร็วในการขับเคลื่อนที่สูงมาก จึงทำให้ยานลำนี้ถูกส่งไปช่วยปฏิบัติการภารกิจต่างๆอยู่หลายครั้ง เพราะสามารถเข้าถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วกว่ากองกำลังอื่นๆ อีกทั้งที่ตัวยานยังออกแบบมาให้รองรับการทำงานได้ทุกสภาพแวดล้อม ทั้งบนอวกาศ ในชั้นบรรยากาศ หรือว่าบนพื้นผิวน้ำ จากทั้งเครื่องยนต์แรงขับสูง ในการบิน หรือว่า hover jet ที่ใช้ในการลอยตัวเหนือพื้น ในการปฏิบัติการร่วมกับกองกำลังภาคพื้นอื่นๆ และยังมี hydrojet ที่สามารถทำให้ตัวยานลอยอยู่เหนือผิวน้ำได้เหมือนกับเรือรบทั่วไป อีกทั้งปีกของตัวเครื่องยังสามารถกางออกหรือว่าพับเก็บได้ โดยทั้งหมดที่ว่ามา จึงทำให้มันมีศักยภาพที่สูงมากพอ ที่ประธานคนปัจจุบันของแพลนอย่างกิลเบิร์ตดูรันดัลจะเชื่อมั่น และให้ความสำคัญกับยานลำนี้เป็นพิเศษเลยครับ บนยาน Minerva ลำนี้ด้วยความที่เป็นยานรุ่นใหม่ระดับสุดยอด ทหารที่ถูกคัดเลือกมาประจำการบนยานลำนี้ นอกจากจะมีผู้บัญชาการระดับสูงที่มีฝีมือแล้ว ก็จะมีนักเรียนทหารที่จบจาก ZAFT Military Academy ซึ่งมีความสามารถที่สูงมาเป็นลูกเรือด้วยนะครับ งั้นก็เริ่มไล่กันตั้งแต่ผู้บัญชาการระดับสูงกันก่อนเลยนะครับ Talia Gladys กัปตันยาน Minerva ซึ่งเธอได้รับเลือกเนื่องจากมีความสามารถที่สูง และยังมีความเคร่งขรึมเยือกเย็น จนเป็นที่เคารพนับถือจากลูกเรือทั้งในและนอกพื้นที่ปฏิบัติงาน เธอมีความเข้าใจแล้วก็ใกล้ชิดกับทหารใต้บังคับบัญชาเป็นอย่างดี และยังยึดมั่นในความถูกต้องกับยังมีความรับผิดชอบที่สูงมากอีกด้วยครับ อาร์เธอร์ทรายรองกัปตันยานไฟแรงที่ถึงจะขาดประสบการณ์ และมีการตัดสินใจที่บุ่มบามอยู่บ้าง แต่เขาก็เป็นคนที่เป็นมิตร และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกเรือภายในยานครับ จากซ้ายไปขวานะครับ เชนจิงยี่ เจ้าหน้าที่ควบคุมระบบการยิงประจำยาน มาริกยาร์ดเบิร์ด เจ้าหน้าที่ควบคุมบังคับยาน Minerva เบิร์ดเฮม เจ้าหน้าที่ค้นหาและระบุตำแหน่งศัตรูประจำยาน เมรินฮอก เจ้าหน้าที่ CIC ประจำยาน เป็นเจ้าหน้าที่ที่อายุน้อยที่สุด คอยติดต่อประสานงานกับเหล่านักบิน และการสื่อสารต่างๆ เป็นน้องสาวของลูน่าหนึ่งในนักบินประจำยานลำนี้ครับ แอบบี้วินเซอร์ เจ้าหน้าที่ CIC อีกหนึ่งคน ซึ่งถูกแต่งตั้งมาแทนเมรินในช่วงท้ายของสงคราม แมตต์อาเวส หัวหน้าช่างเทคนิคประจำยาน วีโนดูเปล และโยเลนเคน ช่างเทคนิคประจำยาน ตัวละครประกอบที่มีชื่อก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นนักบิน mobile suit ที่ประจำการบนยานลำนี้กันบ้างนะครับ เริ่มกันจากอาซันซาร่านายทหารมากฝีมือ Red Uniform ลูกชายของอดีตผู้นำแพลนที่หายตัวไปตั้งแต่หลังจบสงครามครั้งแรก และถูกแต่งตั้งจากดูรันดัลประธานคนปัจจุบันให้กลับมาเป็นหน่วยเฟสอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับถูกมอบหมายให้มาประจำการบนยาน Minerva ครับไฮเน่เวเทนฟรุตอีกหนึ่งหน่วยเฟสและก็ Red Uniform ที่มาประจำการบนยานลำนี้ โดยเขาเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี ช่วยสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ลูกน้องใต้บังคับบัญชา และก็ไม่ถือตัว โดยรวมแล้วถือเป็นคนดีสุดๆเลยครับ ชินอาสกะ นักบินอารมณ์ร้อนที่มีความสามารถสูงใน Red Uniform ที่จบจาก Academy ถึงจะมีความบูมบามเพราะขาดประสบการณ์ในการรบในช่วงแรก แต่ก็ถือเป็นกำลังรบหลักของยาน โดยความสามารถที่สูง จึงทำให้ถูกรับเลือกเป็นผู้บังคับหุ่นที่ทรงพลังที่สุดใน Second Stage Series อย่าง Impulse ครับ เรซาบาเรล นักบิน Red Uniform ที่มีความเงียบขรึม วิเคราะห์สถานการณ์ได้ดีเยี่ยม และยังมีความสามารถในการรับรู้เชิงพื้นที่ที่เป็นเลิศอีกด้วยครับ ลูน่ามาเรียฮอก นักบิน Red Uniform ที่มีความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดที่ต่ำ แต่มีความชำนาญในการต่อสู้ระยะไกลที่สูงมาก จึงเป็น supporter ที่ดีเยี่ยมของยานลำนี้เลยครับ มาในส่วนกำลังรบของยาน Minerva กันนะครับ ทั้งกันดั้มแล้วก็หุ่น Mass Product ก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดทั้งนั้นเลย งั้นผมก็จะไล่ไปทีละตัวเลยนะครับ เริ่มจาก ZGMF X56S Impulse Gundam ที่ประกอบขึ้นจากยานขนาดเล็ก 3 ยูนิต อย่าง YFX M56S Core Spender Chase Flyer และก็ Lex Flyer กับมันยังมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมในรูปแบบยานบินขนาดเล็กอีก 3 ยูนิต ที่เรียกว่า Silhouette Pack ได้แก่ Alpha Force Silhouette Beta Source Silhouette และ Gamma Blast Silhouette ครับ ต่อกันด้วยหุ่นปกติที่เหลือ ZGMF X23S Saviour Gundam Mobile Suit เปลี่ยนรูปร่างเป็นยานรบได้ ตามด้วยรุ่น Mass Product ZGMF 601R Guas R ZGMF 1000 Zaku Warrior ZGMF 1000 A1 Gunner Zaku Warrior ZGMF 1000M Blaze Zaku Warrior ZGMF 1001 Zaku Phantom ZGMF 1001M Blaze Zaku Phantom ZGMF X2000 Groove Ignite และกันดั้มรุ่นใหม่ในช่วงท้ายอีก 2 เครื่อง ZGMF X42S Destiny Gundam และ ZGMF X666S Legend Gundam ครับ ต่อไปจะเป็นด้านอาวุธที่ติดตั้งบนยานลำนี้กันนะครับ ซึ่งตามที่ผมได้กล่าวไปในช่วงแรก ด้วยตัวยานเป็นยานรุ่นใหม่ อาวุธที่ติดตั้งไว้ เลยมีความทรงประสิทธิภาพทั้งนั้นเลยนะครับ งั้นก็เริ่มกันจากซีวิสปืนกลต่อต้านอากาศยาน ขนาด 40 มิลลิเมตร ติดตั้งไว้ทั้งหมด 12 ยูนิต รอบตัวยานสำหรับการสกัดกั้นขีปนาวุธ หรือว่า mobile suit ศัตรูครับ Anti Beam Depth Charge Launcher เครื่องยิงระเบิดอนุภาคสำหรับต่อต้านลำแสงจำนวนมาก ที่เมื่อใช้งานจะทำการปล่อยควันอนุภาคเพื่อดูดซับลำแสงพลังงานเอาไว้สำหรับการป้องกันการโจมตีจากลำแสง อย่างไรก็ตามอนุภาคเหล่านี้นอกจากป้องกันลำแสงของศัตรูแล้ว มันก็ยังทำให้ประสิทธิภาพในการใช้อาวุธลำแสงของ Minerva ลดลงด้วยเช่นกันนะครับ M1O Isode Triple Cannon ปืนใหญ่ 3 ลำกล้อง ขนาด 42 เซนติเมตรที่ติดตั้งอยู่บนตัวยานด้านหน้าของคาตาเพาส่วนกลาง เป็นหนึ่งในอาวุธหลักของ Minerva ปกติแล้วจะถูกเก็บไว้ในแผงเกราะ โดยลำกล้องจะถูกพับเก็บเอาไว้นะครับ Missile Launcher เครื่องยิงขีปนาวุธแบบ4ช่องยิงจำนวน 10 ยูนิต ติดตั้งอยู่บริเวณรอบตัวยาน สามารถยิง missile ชนิดบนอวกาศ Nine Heart missile ชนิดภาคพื้น Parsifal missile สกัดกั้น Dispar ในการโจมตีเป้าหมายได้อย่างครอบคลุม กับเนื่องจากแท่นยิงที่หันไปด้านข้าง missile จึงต้องหมุน 90 องศาหลังจากยิงออกไป เพื่อพุ่งใส่เป้าหมายครับ Torpedo Launcher เครื่องยิงตอร์ปิโดจำนวน 4 ยูนิต แยกออกมาเฉพาะจากช่องยิง missile ซึ่งมันจะติดตั้งตอร์ปิโดชนิด Wolfram M25 เอาไว้ XM47 Tristan Dual Beam Cannon ปืนใหญ่ลำแสงคู่จำนวน 2 ยูนิต ที่ถูกติดตั้งไว้อยู่เหนือแท่นยิง catapult ที่ด้านข้างทั้งสองฝั่ง อีกหนึ่งอาวุธโจมตีหลักของตัวยาน ที่นอกจากจะใช้โจมตีแล้ว ยังใช้เพื่อคุ้มกันการปล่อยตัวของ mobile suit ในการปฏิบัติการได้อีกด้วยครับ QCX-1 Tannhäuser Positron Blaster Cannon อาวุธที่ทรงพลังที่สุดบนยาน Minerva และเป็นปืนใหญ่ประจำยาน สามารถยิงลำแสงพลังทำลายล้างสูงออกไปได้ และทำให้ Minerva เป็นยานลำแรกของทางฝั่ง ZAFT ที่ได้ติดตั้งปืนชนิดนี้เอาไว้ โดยจะติดตั้งไว้ที่ส่วนกลางด้านหน้าของตัวยาน และจะถูกเก็บไว้ใต้แผงเกราะจนกว่าจะมีการใช้งานครับ ต่อไปจะเป็นฟีเจอร์ต่างๆนะครับ Deuterium Beam Energy Transfer System ระบบถ่ายโอนพลังงานด้วยลำแสงดิวเทเรียมรุ่นล่าสุดที่ออกแบบมาเพื่อรองรับกันดั้ม gen ที่ 2 ของทาง ZAFT ซึ่ง Minerva เป็นยานลำแรกและเพียงลำเดียวที่ติดตั้งระบบถ่ายโอนพลังงานนี้เอาไว้ ซึ่งมันจะทำให้ยานลำนี้สามารถชาร์จพลังงานให้กับ mobile suit ได้ในทันที โดยไม่จำเป็นต้องกลับมาภายในยาน ช่วยให้การต่อสู้ลื่นไหล และสร้างความได้เปรียบในการต่อสู้ได้ครับ booster ตัวยานนั้นสามารถติดตั้ง booster แบบ Two Stage สำหรับเสริมการบินที่จะทำให้ยาน Minerva สามารถบินขึ้นสู่อวกาศได้ด้วยตัวเอง ที่ตัว booster หลังจากออกสู่อวกาศแล้ว ปีกจากตัว unit จะถูกปลดออกใน stage แรก เมื่อใช้พลังงานหมดเพื่อลดน้ำหนัก และชิ้นส่วนใน stage ที่ 2 จะถูกใช้ในการเดินทางด้วยความเร็วสูงบนอวกาศต่อครับ เกร็ดเล็กน้อยของ Minerva นะครับ Minerva ถูกตั้งชื่อตามเทพีแห่งปัญญาและก็สงครามในตำนานของชาวโรมัน ซึ่งเทพีองค์นี้ชาวกรีกโบราณจะรู้จักในนามอาธีนานะครับ อาวุธของยานอย่างทานฮอยเซอร์ วูเฟรม ทริสตัน แล้วก็อีโซเดจะถูกตั้งชื่อตามตัวละครจากบทประพันธ์โอเปร่าของคีตกวีชาวเยอรมันวิลเฮม ริชาร์ด แวกเนอร์นะครับ ในวันที่ 2 ตุลา ปี Cosmic Era ที่ 73 Minerva ได้ถูกส่งออกไปทำการสู้รบก่อนจะถึงกำหนดปล่อยยานจริง เนื่องจากเหตุการณ์การบุกรุกเข้าชิงกันดั้มใน Second Stage จำนวน 3 เครื่อง ซึ่งเกิดขึ้นณ Space Colony ทางการทหารของ ZAFT อย่าง Armory 1 และออกปฏิบัติการพร้อมกับ mobile suit จำนวนหนึ่งอย่าง Impulse Gundam ซาคุ Warrior จำนวน 2 เครื่องซาคุ Phantom 1 เครื่อง แล้วก็คูอาร์อาอีก 2 เครื่องนะครับ พวกเขาได้ปฏิบัติภารกิจในการไล่ตามยานชั้นกีตี้รูของหน่วย Phantom Pain ที่ตอนนั้นได้ codename จากทาง ZAFT บอโบกีวันซึ่งเป็นผู้ขโมยกันดั้มทั้ง 3 เครื่องไปนะครับ จนต่อมา Minerva ก็ต้องเข้าปฏิบัติภารกิจฉุกเฉินในการพยายามหยุดซากโคโลนียูนิอุสเซเว่นไม่ให้ตกลงสู่โลก โดยปล่อย mobile suit เข้าไปดำเนินการทำลาย และปะทะกับกลุ่มที่เชื่อในแนวทางของแพทริกซาร่าที่พยายามจะทิ้งซากนี้ลงสู่โลก Minerva ได้ทำการใช้ปืนใหญ่ประจำยานทานฮอยเซอร์ยิงทำลายชิ้นส่วนขนาดใหญ่ลงไปได้ และต้องทำการฝ่าชั้นบรรยากาศลงสู่โลก และมุ่งหน้าเข้าสู่อาณาเขตน่านน้ำของออฟเพื่อส่งตัวเจ้าหญิงแห่งอาณาจักรนี้ ที่ต้องหลบหนีขึ้นมาบนยานตอนมีเหตุชิง mobile suit กันครับ และจากเหตุการณ์ที่ยูนิอุสเซเว่นตกลงมาในโลกทำให้สงครามระหว่างสหพันธ์โลกกับแพลนได้ปะทุขึ้นเป็นครั้งที่ 2ทำให้ยาน Minerva ต้องมุ่งหน้าออกจากออฟไปยังฐานคาเพนตาเรีย แต่ถูกกองทัพโลกล้อมไว้ และกองทัพออฟก็กดดันไม่ให้ล่าถอย ชินาสึกะจึงได้บังคับซอสอิมพัลเข้าเปิดทางจน Minerva สามารถหลบหนีออกมาได้ครับ ซึ่งต่อมาที่คาเพนทาเรียเบสซาคุวอริเออร์หนึ่งเครื่องได้ถูกนำออก จากการที่ Athrun Zala หน่วยเฟส ที่ได้รับมอบหมายโดยตรงมาจากท่านประธานดูรันดัลได้เข้ามาขอขึ้นประจำการบนยานลำนี้ พร้อมกับ Savior Gundam และยาน Minerva ก็ได้รับคำสั่งให้ทำการบุกทะลวงโลเฮนกินเกต ที่กองทัพโลกได้ไปตั้งป้อมปราการ เพื่อขีดขวางการเดินทางของทหาร ZAFT และคนในพื้นที่ Minerva โดยอิมพัลส์ได้ปฏิบัติตามแผนแอบลอบโจมตีจนสามารถทำลายฐานแห่งนั้นลงไปได้ทำให้หลังจากนั้น Minerva ได้เข้าเทียบท่าที่ฐานในเมืองดีโอเคีย และพบกับประธานดูรันดัลซึ่งที่นั่นพวกเขาได้รับนักบินใหม่จากหน่วยเฟสคนที่ 2ไฮเน่เวเทนฟรุตขึ้นมาประจำการ ก่อนที่ยานจะถูกนำกูอาสอาออกไปหนึ่งเครื่อง แทนที่ด้วยกูฟอีกไนท์และเดินทางต่อไปจนถึงการต่อสู้ที่ช่องแคบดาดันเนล ที่ที่นั่นพวกเขาต้องปะทะกับกองทัพออฟที่ตอนนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพโลกไปแล้ว และเหตุการณ์ยิ่งสับสนวุ่นวายมากยิ่งขึ้น ระหว่างที่ Minerva กำลังจะทำการยิงปืนใหญ่ใส่กองทัพออฟ Freedom Gundam พร้อมกับยาน Archangel ได้ปรากฏตัวขึ้นมาขัดขวางการโจมตีเอาไว้ อีกทั้งเจ้าหญิงแห่งออฟได้ปรากฏตัวขึ้น เพื่อที่จะห้ามทัพของตน จนท้ายที่สุดในการต่อสู้ครั้งนี้ทำให้ไฮเน่ถูกไกอากันดั้มสังหารลงไป พร้อมกับที่ยาน Minerva ได้รับความเสียหายครับ นำไปสู่การต่อสู้ที่เกาะครีตที่เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับ Minerva ต้องเผชิญหน้ากับกองทัพโลกที่มีออฟอยู่ Archangel ปรากฏตัวขึ้นเพื่อมาห้ามศึก แต่ครั้งนี้ Athrun Zala ใน Savior Gundam ได้เข้าปะทะกับ Freedom แต่ก็ถูกทำลายไม่เหลือชิ้นดี กับที่ชินใน Impulse จะเข้าจัดการอบิสหนึ่งใน mobile suit ที่ถูกขโมยลงไปได้ พร้อมกับไล่ถลุงกองทัพเรือของออฟจนพังพินาศไป หลังจากนั้นก็มีปฏิบัติการด่วนในการเข้ายับยั้ง Mobile Armor ขนาดยักษ์ที่เข้าทำลายยุโรป Destroy Gundam โดย Minerva ได้เร่งรุดไปยังที่เกิดเหตุ พร้อมกับส่ง Impulse ออกไปเพื่อทำการต่อสู้ ที่ตอนนั้น Freedom Gundam กำลังเข้าปะทะเพื่อยับยั้งเอาไว้อยู่เช่นกัน ผลก็คือ Impulse และ Freedom ได้ช่วยสร้างความเสียหายให้ Destroy Gundam ก่อนที่ Freedom จะเข้าทำลายมันลงไปได้ครับ จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาซึ่ง Archangel ได้เข้ามาแทรกแซงการต่อสู้ในหลายต่อหลายสมรภูมิทำให้ดูรันดัลได้สั่งการ Operation Angel Down ให้ Minerva เข้าทำลายยานลำนั้นลงซะ ถึงแม้ว่า Impulse จะสามารถไล่ต้อนและทำลาย Freedom Gundam ลงไปได้ แต่ Minerva ที่ไล่ต้อน Archangel อย่างหนัก จนเกือบจะสามารถทำลายมันลงไปได้แล้ว ก็ไม่สามารถใช้ปืนใหญ่ประจำยานจัดการ Archangel ส่งผลให้พวกเขาหนีรอดไปได้ครับ หลังจากนั้น Minerva ก็ได้เดินทางไปถึงยังฐานทัพที่ยิบรอลตาและได้รับ Destiny Gundam กับ Legend Gundam พร้อมกับมุ่งหน้าเข้าร่วม Operation Ragnarok เพื่อทำการโจมตี Heaven Base ของทางสหพันธ์โลก ที่แผนการในครั้งนี้กะจะเข้ากวาดล้างกลุ่มโลกอสที่หลงเหลือ mobile suit ของยานทั้ง Destiny Legend และก็ Impulse ร่วมกันเข้าจัดการ Destroyer จำนวน 5 เครื่องลงไปได้อย่างง่ายดาย ต่อด้วยการโจมตีออฟที่คาดว่าลอร์ดจีบริลได้กบดานอยู่ในนั้น แต่ก็พลาดท่าจนลอร์ดจีบิลสามารถหนีขึ้นอวกาศไปได้ และผลจากที่กองทัพโลกใช้เรเควียมในการโจมตีใส่แพลนทำให้ Minerva ถูกเรียกตัวขึ้นไปบนอวกาศ เพื่อสมทบกับกองกำลังที่เหลือในการเข้าหยุดยั้งและยึดเรเควียมที่ฐานดาเดลัสบนดวงจันทร์และสามารถปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จครับ จากนั้น Minerva ก็ต้องเข้าร่วมการต่อสู้ในศึกครั้งสุดท้ายของสงครามครั้งนี้ โดยการเข้าปะทะกับกลุ่ม Three Ship Alliance ที่มีลักซ์คลายเป็นผู้นำ ก่อนที่ในช่วงสุดท้าย พวกเขาจะต้องเข้าปะทะตัวต่อตัวกับยาน Archangel ที่ไล่ยิงกันไปกันมา สร้างความเสียหายแก่กันและกัน อีกทั้งที่ Minerva ได้เปิดใช้งานปืนใหญ่ประจำยานโจมตีใส่ แต่ก็ถูกอาคาสกิกันดั้มเข้ามาช่วยป้องกัน Archangel เอาไว้ และทำลายปืนใหญ่นั้นลงไป จนในที่สุดก็ถูก Archangel ม้วนตัวยิงทำลายทริสตันทั้งสองกระบอก แรงระเบิดได้สร้างความเสียหายรุนแรงลงไปภายในยาน ก่อนที่จะถูก Athrun Zala ใน Infinite Justice ทำลาย thruster ส่วนท้าย จนกำลังเครื่องตกลง ตัวยานร่วงหล่นลงสู่พื้นผิวของดวงจันทร์ พร้อมกับที่หลังจากนั้นเมสยาและเลเควียมของทางฝั่ง ZAFT จะถูกทำลายลงไป กัปตันกราดิสจึงได้ออกคำสั่งให้ทุกคนสละยาน และเป็นจุดสิ้นสุดการเดินทางของยานที่ทรงพลังที่สุดของ ZAFT ลำนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับยาน Minerva เว้นไปซะนาน จะทำอยู่หลายครั้งก็โดนตัวอื่นเข้ามาแทรกเรื่อยๆก็จะออกมาเป็นคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับคลิปนี้หากใครมีอะไรอยากเพิ่มเติมอยากพูดคุยกันตรงไหนก็มาเมนพูดคุยกันได้นะครับผมรออ่านเสมอและก่อนจะจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างพี่ซุสโคอาซีเคที่สัปดาห์ที่ผ่านมา support กันอย่างเต็มที่เลยนะครับแล้วก็คุณดับเบิลโอแจ็คเกอร์ด้วยขอบคุณมากๆนะครับมีแรงทำคลิปมากขึ้นสุดๆวันนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจไปกับผมด้วยนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนและก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ